สายฟ้า คนคนนั้นคือกิยูเม่ บิสุลี่ครับศูนย์หน้าหมายเลขเจ็ดอดีตนักเตะซาเปาโลคูเซโลและอีกหลายทีมในบราซิลครับบิสุลี่ถือว่าทำผลงานได้อย่างสุดยอดครับและทางสโมสรบุรีรัมย์ครับก็มีการต่อสัญญาให้บิสุลี่อยู่ยาวๆไปถึงปี สองพันยี่สิบแปด เป็นที่เรียบร้อยครับหลังโชว์ฟอร์มร้อนแรงพาทีมกวาดแชมป์และครองตำแหน่งดาวซัลโวของศึกไทยลีกฤดูกาลที่ผ่านมาอย่างยิ่งใหญ่ไปถึง ยี่สิบห้า ประตูครับผลงานการเล่นทั้งฤดูกาลครับลงไป แปดสิบ นัดครับยิงไป หกสิบเอ็ด ประตูครับมี สิบสี่ แอสซิสต์ครับทัพสายฟ้าคว้าแชมป์ได้ทั้งหมด สี่ แชมป์ครับแชมป์รีโวไทยลีกแชมป์ช้าง เอฟ เอ ครับแชมป์รีโวครับและแชมป์สโมสรอาเซียนหรือช้อปปี้คัพครับถือว่าคุ้มค่าเหนื่อยเลยทีเดียวครับสำหรับในรายของเกยเม่บิซูรี่ที่มีค่าเหนื่อยเดือนละสองล้านบาทต่อเดือนครับก็เป็นผู้เล่นที่รับค่าเหนื่อยมากที่สุดในศึกไทยลีกค่าเหนื่อยของเขาสูงที่สุดในไทยลีกและก็ถือว่าเป็นค่าเหนื่อยที่คุ้มค่ากับผลงานในสนามของเขาครับ อีกหนึ่งคนที่เป็น key man สำคัญที่ช่วย support และช่วยผลักดันเกยูเม่บิซูรี่ให้สามารถขึ้นครองดาวซัลโวในศึกไทยลีกหนึ่งได้คนนั้นคือลูคัสคริสปิมครับลูคัสคริสปิมเป็นผู้เล่นที่มีผลงานโดดเด่นในเกมรุกให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโดยมีส่วนร่วมกับการทำประตูไปถึง สิบห้า ประตูและ แปด แอสซิสต์ในทุกรายการครับเป็นดาวซัลโวของรายการช้อปปี้คัพฤดูกาลที่ผ่านมาเล่น ห้าสิบ นัดในทุกรายการคริสปิมมีค่าเหนื่อยราวๆ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า ล้านบาทต่อเดือนครับถือว่าเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทัพสายฟ้าอีกคนหนึ่งที่ช่วยให้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดสร้างประวัติศาสตร์ในวงการฟุตบอลไทยครับแม้หลายสโมสรจะไปไม่ถึงฝั่งฝันในการลุ้นแชมป์ไทยลีกฤดูกาลที่ผ่านมา แต่หากพิจารณาเฉพาะผลงานส่วนตัวของนักเตะต่างชาติแล้วยังมีผู้เล่นหลายคนที่ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจพวกเขาคือกำลังสำคัญที่ช่วยยกระดับคุณภาพของทีมและสร้างความแตกต่างในหลายแมตช์อย่างชัดเจนแม้ผลงานโดยรวมของทีมจะไม่โดดเด่นก็ตามครับอย่างในรายของวิเซโลซิฟโควิดครับจากสโมสรทรูแบงค็อกยูไนเต็ดครับสัญชาติเนเธอร์แลนด์ที่เล่นให้กับทีมชาติคูรูเซาครับอายุ ยี่สิบแปด ปีตำแหน่งกองหน้าครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า ครับถือเป็นซีซั่นของสโมสรทรูแบงค็อกยูไนเต็ดที่ปิดดีลนักเตะต่างชาติได้ดีที่สุดนับตั้งแต่เล่นในไทยลีกเลยก็ว่าได้ครับเพราะไม่ว่าจะเป็นมูเซนอันกัสนีครับลูก้าอาดิชหรือปัตมาอาฮาครับต่างก็ผลงานผ่านเกณฑ์ทุกคนครับแต่ว่าที่เด่นสง่าเหนือเพื่อนต้องยกนิ้วให้โรเซโรซิปโควิดครับแนวรุกเชื้อสายเนเธอร์แลนด์ที่ทำผลงานได้ดียิงไป เก้า ประตูและมี แปด แอสซิสต์นั่นเองครับถึงแม้ผลงานของทรูแบงค็อกยูไนเต็ดครับจะได้เพียงรองแชมป์ศึกฟุตบอลไทยลีกก็ตามครับแต่ในฤดูกาลหน้าครับก็ต้องติดตามว่าแข้งเทพจะมีการเสริมทัพนักเตะต่างชาติตัวไหนเข้ามาเพิ่มเติมครับเพราะฤดูกาลหน้าครับทัพแข้งเทพยังมีทัวร์นาเมนต์การแข่งขันมากมายทั้งในประเทศและต่างประเทศครับ คุณภาพของนักเตะฤดูกาลหน้าครับคือส่วนสำคัญที่จะผลักดันให้สโมสรก้าวไปสู่ความสำเร็จที่มากขึ้นให้ได้ครับผู้ต่อมาครับ